สวัสดีครับทุกท่านครับ ตรงนี้ก็คืออำเภอวังสามหมอนะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมก็จะพา ทุกท่านนะครับ เข้าไป ชมบรรยากาศในอำเภอวังสามหมอนะครับ พร้อมนี้ก็จะได้เล่าประวัติคร่าวๆนะครับ ทำไมถึง ได้เรียกชื่อว่าวังสามหมอนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาดูคำขวัญของอำเภอวังสามหมอก่อนนะครับ คำขวัญของอำเภอวังสามหมอมีว่า เมืองผักหวาน อุทยานวังใหญ่ น้ำใสไหลหลาก มากด้วยปูปลา ประเพณีล้ำค่า ภูผาป่าสมบูรณ์นะครับ คำขวัญของอำเภอวังสามหมอนะครับ ประวัติอำเภอวังสามหมอนะครับ อำเภอวังสามหมอก็ได้ก่อตั้งเป็นกิ่งอำเภอวังสามหมอ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอนะครับ และก็ได้รับยกฐานะเป็นอำเภอวังสามหมอนะครับ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ตำนานวังสามหมอนะครับทำไมถึงได้ชื่อว่าวังสามหมอนะครับก็จะมีตำนานจระเข้ยักษ์แห่งวังสามหมอนะครับ ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ วังสามหมอนะครับหนองน้ำใสสะอาดท่ามกลางป่าทึบและขุนเขา มีตำนานเก่าแก่สืบกันมานะครับว่านานมาแล้วนะครับก็จะมีเมืองท่าขอนยางนะครับ มีเมืองท่าขอนยาง เจ้าเมืองท่าขอนยางก็มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่า คำบางนะครับ ชื่อว่าคำบางนะครับลูกสาวเจ้าเมือง ท่าขอนยางนะครับ คำบางก็เลี้ยงจระเข้ไว้ตัวหนึ่งนะครับเลี้ยงลูกจระเข้ไว้ตัวหนึ่ง ตั้งชื่อให้ว่าบักเฮานะครับ บักเฮาก็เป็นลูกจระเข้ที่ คำบางเลี้ยงไว้มาตั้งแต่เด็กด้วยกันนะครับ วันเวลาผ่านไปนะครับคำบางก็เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวรูปงามนะครับ มีรูปโฉมงาม บักเฮา ก็เติบใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะครับ หลังเท่าประทุนนั่นแหละครับ บักเฮาก็มีนิสัยเชื่องนะครับรักนายมันมากนะครับรักคำบางมากนะครับว่างๆนะครับก็พาขี่หลัง ไปตาม ลำน้ำชีนะครับ ท่องแม่แม่น้ำชีไปนะครับวันๆนะครับในฤดูน้ำหลากนะครับวันหนึ่ง ในขณะที่ พาคำบางท่องเที่ยวไปตามลำน้ำชีนะครับก็มี จระเข้ สองตัวนะครับสองตัวนะครับ เดินทางผ่านมานะครับหากินผ่านมานะครับ ก็ จระเข้สองตัวก็หวังจะเข้ามาทำร้ายคำบางนะครับเพื่อจับกินนะครับ บักเฮาก็เข้ามาต่อสู้นะครับ ต่อสู้กับจระเข้ป่าสองตัวที่ดุร้ายมากนะครับ และก็ ต่อสู้กันนะครับทีนี้ บักเฮาเนี่ยครับก็ พลาดท่าไม่น่าจะสู้จระเข้สองตัวได้นะครับ ก็จึงตัดสินใจ พาคำบางหนีนะครับพาคำบางหนีก็คาบคำบางนะครับ เข้าฝั่งนะครับดำน้ำรีบเข้าฝั่งนะครับพอถึงฝั่งก็วางคำบางไว้นะครับวางคำบางลง ริมฝั่งแม่น้ำนะครับ ส่วนคำบางเธอกลับนอนสิ้นใจนะครับ สิ้นลมหายใจแน่นิ่งนะครับเสียแล้วนะครับ ส่วนบักเฮาก็โศกเศร้าเสียใจมากนะครับในเจตนาดีของตน กลับทำให้สาวที่ ตัวเองรักยิ่งต้องตายนะครับบักเฮาทั้งเสียใจ ทั้งกลัวมีความผิดนะครับ กลัวเจ้าเมือง ท่าขอนยางจะลงโทษนะครับ ก็ไม่สามารถจะอธิบายใดๆได้เพราะว่าจะจระเข้ก็ไม่สามารถอธิบายเรื่องราวต่างๆให้มนุษย์เข้าใจได้นะครับ บักเฮาจึงจำเป็นต้อง กลืนคำบางลงท้องไปเพื่อปิดความผิดนะครับคือกลืนลงท้องเลยนะครับไม่อยากให้เจ้าเมืองรู้นะครับ จากนั้นบักเฮาก็หนีซมซานขึ้นไปทางตอนเหนือของลำน้ำปาวนะครับ ลำน้ำช่วงใดคอดแคบก็หนีขึ้น บนบก ตะลุย ป่าฝ่าดงไปเรื่อยๆจนมาถึงหนองน้ำกว้างใหญ่ เป็นห้วยลึกแห่งหนึ่งนะครับ จึงกบดานอยู่ ก้นหนองน้ำนั้นนะครับ เมื่อเจ้าเมืองท่านะครับเจ้าเมืองท่าขอนยางนะครับ รู้ว่าบักเฮากลืนกินคำบางแล้วหลบหนีไปก็โกรธแค้นมากนะครับ ประกาศตามหาหมอปราบจระเข้ มาไล่ล่าบักเฮานะครับ ก็มีหมอปราบจระเข้สามคนนะครับหมอที่เก่งกล้าอาคมนะครับ ขออาสาเป็นผู้นำคณะออกตามล่าจระเข้นะครับ หมอจระเข้สามคนเนี่ยครับ ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้านะครับ เก่งกล้ามากนะครับ หมอปราบจระเข้คนแรกนั่งแพไม้ไผ่นะครับไปกลางน้ำพร้อมกับ ร่ายเวทมนต์เรียกจระเข้นะครับ พอฉับพลันนะครับบักเฮาก็ได้ได้โดนเวทมนต์ก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับจากเบื้องล่างนะครับ ก็สะพัดงับแพจนเรือเอียงล่มเลยนะครับ งับทั้งแพทั้งคนเลยแล้วงาบหมอจระเข้เข้าปากทันทีนะครับกลืนลงท้องนะครับ หมอปราบจระเข้คนที่สองก็ เสียทีเป็นเหยื่อของบักเฮาด้วยวิธีการเดียวกันนะครับก็คือเรียกจระเข้ขึ้นมานะครับจระเข้ก็พุ่งขึ้นมางับทั้งแพเลยนะครับ ส่วนหมอปราบจระเข้คนที่สามนะครับเป็นหญิงนะครับแต่เฉลียวฉลาดเก่งกล้าสามารถนะครับฉลาดมากนะครับ เธอได้เตรียมเชือกไว้ห้าเส้นนะครับยาวห้าเส้นครับห้าเส้นก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็ทำจากหนังควายนะครับ ก็นำมาทำแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะครับปลายหนังนะครับ ก็ไปผูกไว้กับต้นประดู่ใหญ่นะครับอย่างแน่นหนานะครับ อีกปลายด้านหนึ่งก็ผูกกับหอกนะครับหอกทำเป็นแหลมสองด้านเลยนะครับผูกกับหอก แล้วเอาหอกมาเสียบที่ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยทำเป็นแพนะครับ หลังจากทำเสร็จก็ ใช้เวทมนต์คาถานะครับหมอคนที่สามใช้เวทมนต์คาถาเรียกบักเฮาให้ขึ้นมานะครับบักเฮาก็ได้ยิน อาคมเรียกก็โผล่ขึ้นมานะครับงับแพเหมือนเดิมนะครับงับแพกล้วยนะครับแพที่ทำมาจากต้นกล้วย แต่พอดีแพอันที่สามมีหอกเสียบอยู่นะครับปลายด้านหนึ่ง ผูก ไว้กับต้นประดู่นะครับบักบักเฮางาบเข้าไปที่หอกนะครับก็ติดที่หอกนะครับ หอกก็แทงที่ปากทั้ง บนและล่างนะครับ ก็ติดนะครับเหมือนปลาติดเบ็ดอย่างไงอย่างนั้นนะครับทีนี้ ชาวเมืองก็ช่วยกันลาก สู้แรงกันกับหมักเฮานะครับหมักเฮาก็สู้สุดฤทธิ์นะครับ แต่สุดท้ายบักเฮาก็เหลือบไปเห็นเจ้าเมืองท่าขอนยาง หมักเฮาก็สำนึกผิดนะครับก็ยอมให้ลากขึ้นฝั่งแต่โดยดีนะครับ สุดท้ายเจ้าเมืองท่าขอนยางก็สั่งให้ฆ่า หมักเฮาเสียแล้วก็เอา ศพของคำบางนะครับที่บักเฮากลืนเข้าไปนะครับมาทำพิธีทางศาสนานะครับ ภายหลังเจ้าเมืองท่าขอนยางและชาวบ้าน รู้ความจริงนะครับว่าที่บักเฮาทำไปก็เพราะตั้งใจปกป้อง คำบางนะครับ จึงนำกระดูกขากรรไกรของบักเฮา มาทำเป็นบันไดขึ้น ธรรมาสน์นะครับ หมายถึงที่สำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับ นั่งแสดงธรรมนะครับธรรมาสน์นะครับ เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจและไถ่บาป ที่ได้ล่วงเกินและกระทำกันไว้นะครับ บริเวณที่พบรอยหลุบตีนจระเข้นะครับภายหลังมีคน มาตั้งบ้านเรือนจึงเรียกว่า บ้านหลุบตีนแข่นะครับต่อมาเหลือแต่ เพียงว่าบ้านหลุบแค่นั้นนะครับหนองน้ำที่พบบักเฮา ได้ถูกเรียกขานนามว่าวังสามหมอจนถึงจนถึงบัดนี้นะครับหนองน้ำที่บักเฮา ไปหลบซ่อนอยู่จึงเรียกว่าวังสามหมอนะครับ เพราะว่าต้องใช้หมอปราบจระเข้สามคนนะครับ จึง จะปราบบักเหาได้อยู่นะครับ ที่บึงน้ำแห่งนี้นะครับ ที่ หนองน้ำแห่งนี้นะครับ จึงได้เรียกว่าวังสามหมอนะครับ เนี่ยครับเป็นตำนาน วังสามหมอนะครับอำเภอวังสามหมอนะครับ เป็นตำนานนะครับ จากคนเฒ่าคนแก่นะครับ เขาก็จะเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นตำนานนะครับ เป็นตำนานเมือง ของอำเภอวังสามหมอนะครับ ปัจจุบันอำเภอวังสามหมอก็เป็นเมืองใหญ่นะครับ เป็นเมืองใหญ่นะครับ อยู่ไกลจากจังหวัดอุดรประมาณหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรนะครับ เป็นเมืองใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเมืองที่เจริญแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นเมืองที่มีเศรษฐกิจดีนะครับ เศรษฐกิจดีนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติก็มีมากนะครับ ที่อำเภอวังสามหมอนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีมากมายเลยนะครับอำเภอวังสามหมอ เนี่ยครับก็คือบรรยากาศของอำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ ชุมชนก็น่าอยู่นะครับอำเภอวังสามหมอนะครับ เป็นชุมชนที่น่าอยู่นะครับ เศรษฐกิจดีสถานที่ท่องเที่ยวก็ หลายที่นะครับ หลายที่นะครับ ก็เชิญนะครับ ถ้าใครอยากมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับอำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ